กินแซ่บแบบดูดโป้สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้มังคุดคัดมา นี่ ก็จะว่าแซ่บแซ่บโลละพันมาซั่นจ้ะ โลละพัน มาลองเบิ่งว่ามันแซ่บส่ำใดนะจ้า นี่ อันนี้ปอกเอง ปอกเองทำเอง เอามังคุดดิบมาทำ มังคุดดิบจากสวน สวนเพื่อน เพื่อนส่งมาให้จากจันทบุรี เนี่ยจ้ะ นี่ แช่ อันนี้แช่น้ำเย็นปอก โอ้ย ปอกยากยาก สมพอมันโลละพัน ปอกยาก นี่ ส่วนสิได้ส่ำนี้นี่ ข้อยนั่งปอกนี่เป็นชั่วโมงนะจ้ะ พุ้นน่ะ มึงดู ก็บ่หล่อนขาวแก๊กๆ คือเพิ่นดอก <laughs> นี่ปอกยากคัก จนมือเลินเบิดนะจ้ะนี่ พุ้นน่ะ แต่มาลองเบิ่งรสชาติเด้อว่ามันสิเป็นส่ำใด มันสิคุ้มค่าโลละพันบ่จ้ะ มันสิแพงนำปอกยากหรือว่าแพงนำแซ่บจ้ะ มาลองกันเลยจ้า หน่วยแรก รสชาติเปรี้ยวหวาน มันก็เปรี้ยวหวาน แต่ว่ามันกรอบ มันกรอบไหมจ๊ะ อันนี้บ่กรอบปานใด นั่งแกะเป็นชั่วโมง เพื่อที่จะส่ำนี้จ้ะ ปอกยากยาก มันแพงนำปอกยากอยู่บ่จ้ะเนี่ย เปรี้ยวหวาน มังคุดคัด แต่ว่า ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวเด้อจ้ะ มักกินมังคุดสุกมากกว่า มันแพงนำปอกยาก มันกรอบ แต่ก็แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บอยู่ สำหรับข่อยบ่เลิศปานใดจ้ะ บ่เลิศปานใด แพงนำปอกยากคือเขาว่า กินสุก กินสุกดีกว่า รีวิวตามความจริง อันนี้ส่วนตัวนะจ๊ะ รีวิวส่วนตัว ความรู้สึกส่วนตัว เพราะว่าบ่คักเท่าหน่วยสุกไหมจ๊ะ อันนี้หน่วยสุก หน่วยสุกยังฉ่ำกว่าอันนี้ นี่หน่วยสุกเลยนี่จ้ะ ตื่น หน่วยสุกแซ่บกว่า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องกินแซ่บแบบดูดโป้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ